ไม่ได้ ลูกจะไปเป็นแฟนไอ้เด็กแว้นคนนี้ไม่ได้เด็ดขาด หนูแตมไปถึงคุณหนูร้อยล้านพันล้านเชียวนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับคุณพ่อ ถ้าเกิดว่าผมซื้อที่ดินนั่นได้เนี่ย ผมก็จะไม่ใช่แค่เด็กแว้นกระจอกกระจอกอีกต่อไปใช่ไหมล่ะครับ
ก็ตอนนี้มันยังไม่ได้ไงฮะ นี่หนูแตมนี่หนูแตมก็ไหนหนูแตมบอกพ่อว่าจะไปเอาที่ดินของสามสาวโสดนะเอามาให้พ่อได้ก่อนไงลูกแล้วทำไมตอนนี้ถึงจะไปมีแฟนอีกแล้วล่ะ
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้แล้วค่ะคุณพ่อ เพราะว่าแตมเนี่ย มีชายเป็นผู้ช่วยค่ะ ชายเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็พึ่งพาได้ แตมจะให้เขาเนี่ยมาช่วยงานที่บริษัทค่ะ บริษัทของเราเนี่ยจะได้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นคุณพ่อจะต้องรักลูกเขยคนนี้ค่ะ แค่นี้ละค่ะบ๊ายบายไป
เดี๋ยวนี่หนูแตมจะไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ชายนี่ไม่ได้นะลูก เฮ้ย ไอ้โอเอากูตายแน่
นี่ นายเป็นอะไรอ่ะ น้อยใจที่พ่อฉันดูถูกนายเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเวอร์ แต่เราก็แก้ไขไปด้วยกันได้ตลอดนี่ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย คุณพ่อก็จะต้องยอมรับทั้งฉันแล้วก็นาย ฉันไม่มีวันเลิกกับนายหรอกนะ มั่นใจได้
ฉันไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอก แตม ฉันมีอะไรอยากบอกเธอ
หรือว่าที่ไม่ได้กังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว นายเป็นคุณชายแล้วก็ปลอมตัวมาเป็นเด็กแว้นใช่ปะ แบบว่าเบื่อชีวิตนกน้อยในกรงทองแบบฉัน ใช่ไหม
เปล่า ฉันจะบอกว่าฉันนอนกรนหนักมาก โชกแบบทั้งคืนเลยนะเสียงดังอะ แล้วก็ตดอัดผ้าห่มด้วย
โอ้โห นึกว่าเรื่องอะไร นี่ ฉันรับนายได้ทุกเรื่องแหละไม่ต้องห่วงนะ
ขอโทษนะแตม ให้เราซื้อที่ได้สำเร็จก่อน แล้ววันนั้นเราจะบอกเธอทุกอย่างเลย
ไปทำภารกิจกัน
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง